เป็กกี้นะตอนนี้ป้าต้องให้เขาอยู่ในห้องน้ำเพราะว่าเขาชัก ชักสองชักมาวันกว่าๆแล้วว่าชักแล้วก็ฉี่ราดอื้ออื้อด้วยอ่ะแล้วก็เบอะบะไปหมดแล้วตัวเขานี่แบบเปียกไปหมดเลยไงป้าต้องล้างเขาตลอดแล้วก็ให้เขาอยู่ในห้องน้ำไปเลยเพราะห้องน้ำมันเย็นแต่ป้าก็ เช็ดแห้งสะอาดนะห้องน้ำมันไม่มีใครเข้าห้องน้ำเขาไปเข้าข้างบนหมดตรงนี้เขายกให้เป็กกี้เขาอยู่ สงสารเขาอะเพราะว่า แปลกมากเลยอ่ะเขาชอบชักแต่วันโกนวันพระเป็กกี้ อยู่มา อยู่มาสี่เดือนแล้วเนี่ยป้าสังเกตกับลุงเขาคุยกันอยู่ว่าเอ๊ะทำไม วันโกนวันพระเขาจะชักหนักมาก นี่นะอันนี้คือป้าถ่ายเอาไว้เอ่อสองสามวันแล้วแล้วทีนี้เนี่ยมันพ้นวันโกนวันพระพอหมดวันพระปุ๊บนี่เขาไม่ชักเลยเชื่อไหมเมื่อวานทั้งวันอ่ะไม่มีชักเลย หมดวันพระปุ๊บนี่เขาแบบนอนแบบคือหมดเรี่ยวหมดแรงอ่ะแล้วก็หยุดชักเลยถึง วันพระนี่กินยายังไงได้ก็เอาไม่อยู่เขาจะชักหนักชักโหดมาก ป้าต้องขังเขาไว้ในในห้องน้ำ เนี่ยน่าสงสารเขานะเป็กกี้เพราะว่าห้องน้ำนี่ป้าก็จะเคลียร์ทุกอย่างคือไม่ให้เล็บเขาเกาะไม่ให้เล็บเขาโดนไม่ให้ตัวเขาไปกระแทกอะไรแต่ป้าก็จะมาเฝ้าเขาตลอดเลยนะ มาดูเขาตลอดเวลาได้ยินเสียงเขาชักต้องเข้ามาดูเขาเพราะว่า กลัวหน้าเขาไปฟาดไปอะไรกระแทกอะไรเราก็ต้องช่วยช่วยเขาแต่ถ้าอยู่ข้างนอกนี่ไม่รู้เขาจะวิ่งไปชนอะไรมั่งอ่ะเป็กกี้อ่ะเขาเวลาชักเขาชักหนักหนักจริงๆเลยช่วงวันโกนวันพระนี่แล้วก็เสียงกรี๊ดดังมาก กลางคืนอ่ะโอ้โหขนาด ป้าขึ้นไปนอนข้างบนน่ะได้ยินเสียงเขานะ เนี่ย ตรงเนี้ยออกมาเขาชักแล้วก็มุดเข้าไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ป้าก็เลย นี่ให้เขาอยู่ตรงนี้โซนนี้เลยแล้วก็ป้าก็มาเฝ้ากลางคืนนี่ ป้าลงมานอนเฝ้าเขาเลยเชื่อไหมเฝ้าหน้าห้องน้ำนอนหน้าห้องน้ำนี่แหละนอนกับเป็กกี้เนี่ย เนี่ยนอนอยู่เป็นเพื่อนเขากลัวเวลาเขาชักขึ้นมาไม่ได้ยินไงเดี๋ยวช่วยเขาไม่ทันถ้าเกิดคอเขาไปพันกับอะไรเล็บเขาไปเกี่ยวกับ อะไรมานะป้าก็ต้องนอนเฝ้าเลยกลางคืนนอนเฝ้ามาสองคืนแล้วนะ เป็นห่วงเขาแต่เมื่อเมื่อคืนนี้นอนเฝ้าแล้วเขาไม่ชักทั้งคืนเลยพ้นวันพระปุ๊บเขาไม่ชักเขานอนทั้งคืนกลางวันกลางวันก็นอนทั้งวันแล้วเมื่อคืนก็ไม่ชักทั้งคืนเลย จริงๆนะเป็กกี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เนี่ย เขาคงเป็นเวรเป็นกรรมของเขาแน่ๆเลยเนาะป้าว่าเนาะคงเป็นกรรมของเขาแล้วกรรมของป้าเนี่ยที่เป็นต้องมานอนหน้าห้องน้ำ <laughs> เฝ้าแมวบ้า เออต้องทำกรรมร่วมกันมาละป้าสงสัยป้า ต้องไปดูไปนั่งมองเวลาเขาทำบาปทำกรรมไว้ตั้งแต่ชาติไหนก็ไม่รู้เนี่ยก็เลยต้องมานอนเฝ้ากันอยู่อย่างนี้ เนี่ยเขาเป็นโรคอะไรของเขาที่แบบ หมอเขาบอกรักษาไม่หายต้องกินยาไปจนตลอดชีวิตน่ะ แล้วเวลาเขาชักมานี่อุ้ยเดี๋ยวนี้ชักหนักชักโหดชักรุนแรงมาก กิ้งแบบแล้วเอาเล็บเอาเท้าเล็บเท้าตัวเองอะข่วนตัวเองอะอุ้ยน่าสงสารมากเลย กลางวันป้าก็มาให้ข้าวให้ข้าวพวกเจ้าดำเจ้าดำ นี่มาถึงก็ป้าก็เรียกหาวันนี้ไม่เห็นใครเลยป้าก็มานั่งเรียกเรียกเจ้าดำเจ้าส้มออกมา อันนี้ข้าวเก่าที่ป้าทำไว้ อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้รอยเหมือนว่าเจ้าของบ้านเขาจะทำให้เขากินมันเหมือนปลาแห้งมากกว่าเนี่ยที่ป้าให้เขากินเมื่อวานเป็นอกไก่ อกไก่ย่างแล้วก็อาหารซอง <coughs> อาหารเม็ดนี่ป้าก็ ฝากเขาไว้เขาก็ เทคงเทให้แหละป้าก็เทเพิ่ม เพิ่มให้แล้วก็ เนี่ยได้ยินเสียงเจ้าส้มออกมาละ เจ้าส้ม เจ้าส้มออกมาก่อนเลยกระโดดออกมาจากประตูบ้านที่เขาเจาะเป็นรูให้ให้แมวกระโดดเข้ากระโดดออกนะเจ้าของบ้านเขาก็ใจดีดีเขาก็ห่วงแมวกลัว กลัวแมวโดนตัวเงินตัวทองขึ้นมากินไงตอนกลางวันน่ะ เพราะมันอยู่ข้างเบาะข้างไอ้หนองเขาเรียกอะไรเป็นป่าเนาะมีเงินมีตัวเงินตัวทองมีงูอย่างเงี้ยเขาก็ห่วงไงเขากลัวเออมันเข้าไปกินลูกแมวอ่ะเขาก็ งัดงัดไอ้ไม้ออกไป งัดไม้ออกไป แผ่นหนึ่งอ่ะให้มีรูอ่ะจะดำมาละจะดำก็ตามออกมาเห็นไหมนี่ไงได้ยินเสียงโครมโครมเห็นไหมงัดไม้ออกไปให้ให้ให้แมวออกมาได้เข้าค่ะกระโดดเข้ากระโดดออกไงเขาห่วงลูกแมวที่อยู่ข้างในเขาก็ปิดประตูไว้ จะสองตัวนี้ก็กระโดดเข้ากระโดดออกได้ตอนกลางวัน ออกมากินป้าก็ มันบางวันก็ไม่ค่อยเจอเจ้าส้มเนี่ยเขาก็ไปเที่ยวไปอะไรมั่งน้องทีก็เจอแต่เจ้าดำแต่เขาก็นอนอยู่บ้านนี้แหละเจ้าของเขาบอกว่าเขาก็มานอนมานอนแล้วเขาก็ เข้าใกล้เจ้าดำไม่ได้เพราะว่าเจ้าดำเขาจะกัดเอาเขาขู่เขากลัวเขากลัวเจ้านี่จะปั้มไงเขาก็ไม่ เขาก็ขู่ไม่ให้ให้มายุ่งเพราะว่าเขาให้นมลูกอยู่เนาะเขายังไม่ได้เวลาเขายัง <coughs> ไม่ติดสัตว์เจ้าดำ ก็ ลูกเขาน่าจะประมาณสองเดือนนั่นแหละเดี๋ยวเขาก็เริ่มเริ่มละ เนี่ยตอนนี้ก็ลูกเขาเพิ่งจะเริ่มพากันหัดเดินกำลังเดินได้แต่ก็ยังกระโดดยังอะไรไม่ได้นะยังตัวเล็กอยู่เพิ่งจะได้เดือนกว่าๆเองนะเจ้าดำเขาก็ยังยังไม่ติดสัตว์ เขาก็ยังแบบขู่ไม่ให้เจ้าส้มเนี่ยมาปั้มมาข่มขืนเขา นี่ กินด้วยกันได้แต่ถ้าเจ้าส้มทำท่าว่าจะ ไอ้กัดคอเขาเมื่อไหร่เขาก็ขู่เขาไม่ให้ยุ่ง เนี่ยนะขอให้อีกนานๆสักพักหนึ่งก่อนนะดำเอ้ยอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งติดสัตว์เร็วนักเลยเนาะ ตอนที่รุ่นก่อนนะเขาก็นานอยู่เหมือนกันนะกว่าเขาจะเริ่มกว่าเขาจะท้องอะ ตอนที่รุ่นเจ้าดำซ่ากับเจ้าเทาๆอะก็นานอยู่เหมือนกันนะจนลูกเขาโตสามสี่เดือนแล้วอะถึงจะเห็นว่าเขาเริ่มท้องอะแม่ดำเนี่ย เนี่ยก็นานอยู่เหมือนกันเขาก็ไม่ได้ เร็วเหมือนหน้าผีหน้าผีนี่เร็วมาก ติดสัตว์เร็วจริงๆเลย แล้วก็มา มามาหาเจ้าดำคอขาวเจ้าดำคอขาวก็ได้ยินเสียงเรียกก็วิ่งออกมาแต่ว่าเจ้าหัวโตไม่มีไม่เห็นเลยป้าเรียกหาก็ไม่เห็นออกมาเลยนะก็ไปถามคนแถวนั้นเขาบอกว่าอ๋อมันอยู่แถวนี้แหละไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่า มัน มีคนนะเขาเลี้ยงข้าวหมาเขาก็มาเทแล้วมันก็แอบเอามากินข้าวหมามั่งอะไรมั่งอ่ะมันไม่อดหรอกไม่ต้องห่วงมัน แต่ว่าป้าก็เจอมันทีไรมันผอมผอมผอมลงเยอะเลยนะหัวโตอ่ะมันไม่ได้กินไม่ได้เจอป้าทุกวันน่ะ แต่ก็ มันก็คง ได้กินแหละแต่ว่าก็ไม่ได้อิ่มเหมือนตอนที่อยู่กับป้าเนาะนี่อันนี้ก็นั่งเฝ้าแล้วก็ป้าก็เอาอาหารเม็ดมาเทไว้ไว้ให้เจ้าหัวโตกับพวกสามสีกับเจ้าส้มขาวเนาะแล้วก็มาหาเจ้านางน้อย ก็มายืนคอยป้าอยู่หน้าบ้านร้องเรียกคอยอยู่หน้าบ้านป้าก็เรียกหาหัวโตนะฝั่งนี้ป้าก็มาหาอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่เจอเขาหรอก หัวโตอ่ะไม่ ป้าก็เหมือนได้ยินแว่วๆป้าก็เรียกหาเรียกหาทุกที่ไปทางไหนก็เรียกหาไม่รู้เขาไปอยู่ตรงไหน เผื่อเขาจะข้ามมาหานางน้อยเนาะก็ไม่เห็นเลยนะเห็นอยู่ครั้งเดียวที่เขาข้ามมาหานางน้อยป้ามาป้าก็ตะโกนเรียกขออนุญาตเจ้าของบ้านแต่เขาบอกว่า ถ้ามาก็เปิดเข้ามาได้เลยเขานอนอยู่ข้างในอ่ะไม่เป็นไรเข้ามาเลยมาเอาอาหารให้นางน้อยได้เลยป้าก็เรียกแล้วก็ นี่นะพาเอา นางน้อยเขากินอาหารเปียกนางน้อยนะเขาชอบกินอาหารเปียกป้าก็ให้เขาห่อนึงแล้วก็เทอาหารเม็ดไว้ให้เขา นี่นะเอาอาหารเม็ดมัน มันเก่ามันเก่าแล้วป้าก็เลยออกไปเททิ้ง ออกไปเททิ้ง แล้วก็เดี๋ยวก็เทให้เขาใหม่ เทให้เขาใหม่เนาะเพราะว่า มันมันเหมือนมันโดนน้ำฝนนะมันชื้นๆยังไงไม่รู้ป้าก็ไปเทเทออกแล้วก็เทอาหารเม็ดเอ่ออาหารเปียกให้เขานางน้อยเขาชอบกินอาหารเปียก เขาผอมไงเขาเขาไม่ค่อยอ้วนป้าก็ห่วงเขาสงสารเขาอยากให้เขาอ้วนก็ทำหมันแล้วนะแต่เขาเป็นแมวหุ่นนี้หรือเปล่าไม่รู้เนาะเขาไม่อ้วนน่ะ เจ้าของเขาบอกว่าชอบไปเอาพวกของสดมากินพวกนกพวกอะไรบางทีก็จับจิ้งจกจับหนูมา มามากินอ่ะนางน้อยเขากินของดิบมากป้ากลัวเขาจะเป็นพยาธิ เดี๋ยววันไหนจะเอายาถ่ายพยาธิไปให้เขากินสักเม็ดหนึ่ง เนาะนางน้อยวิ่งตามไป นี่พวกเอ่ออาหารเม็ดอาหารเม็ดเก่าเอาไปเททิ้ง นี่ป้าก็เทอาหารเม็ดไปให้เขาแล้วก็ ฉีกอาหารเปียก นางน้อยเขาเขาชอบกินไง กลางวันเขาก็ไม่ค่อยได้กินอะไรดูตัวเขาผอมๆป้าก็สงสารน่ะตามใจเขานิดนึงเนาะนางน้อยเนี่ย เขาไม่ค่อยอ้วนเลยอ่ะเท่าตัวเท่าเดิมทำหมันมาแล้วนะแต่ก็ไม่ไม่อ้วน ป้าก็อยากให้เขากินเยอะๆกินอาหารเม็ดเขาคงจะเบื่อป้าก็ให้เออให้เขาวันละซองก็ได้ไม่พอพอได้พอได้อยู่นะนางน้อยให้เขากินไป มาถึงบ้านใหญ่ก็เจอแม่นาผีแล้วก็เจ้าน้ำตาลวันนี้เจอสองตัว แล้วก็ แล้วก็มาถึงบ้านใหญ่วันนี้เจอเจ้าน้ำตาลแล้วก็แม่นาผี เจอสองตัววันนี้เรียกออกมาน้ำตาลก็วิ่งมาแล้วก็ แม่นาผีออกมาก็นี่กินอาหารเม็ดอยู่ข้างในบ้าน นี่ป้าก็ฉีกไก่ฉีกไก่ให้เจ้าน้ำตาลก็ไม่ค่อยกินสงสัยเขากินอาหารเม็ดทั้งวันแล้วเนาะเพราะว่าป้าเทอาหารเม็ดไว้ให้ตลอดเลยสองที่ตรงบ้านเจ๊อ้อแล้วก็ตรงบ้านนี้ น้ำตาลน้ำตาลผอมลงนะน้ำตาลตั้งแต่ป้าไม่อยู่เนี่ยผอมไม่ได้กินเต็มที่ถ้าป้าอยู่ป้าจะคอยเฝ้าให้เขาได้กินจนอิ่มจนอิ่มน่ะ ตอนนี้เขา ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยกินถ้าป้าอยู่ป้าก็จะ คอยเกาคอยนั่นเขาก็ตามป้าไปแล้วป้าก็นั่งเฝ้าให้เขากินเนาะเขาก็อ้วนเห็นไหมลูกน้าผีเดินขึ้นมาละ เจ้า เอ่อสีเปิดสีเปิดเหมือนแม่แต่เจ้าดำคอขาวลูกแม่น้าผีอีกตัวหนึ่งอะ ตัวเล็กอะไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยนะวันนั้นเห็นอยู่บนหลังคาบ้านอยู่ตัวเดียวเห็นเขาวิ่งอยู่เขาจะขี้กลัวขี้กลัวมากขี้กลัวกว่าเจ้าสีเปิดนี่เจ้าสีเปิดนี่ก็จะกล้าๆหน่อยก็จะคอยตามแม่เขาเนาะเวลาแม่เขามากินเนี่ยเขาก็จะวิ่งมากินหน้าตาเขาเก๋ไก่มากเลยนะสีเปิดเล็กเนี่ยหน้าสวยกว่าแม่ สีเขาชัดกว่าแม่เขาน่ารักดี แต่ว่าป้า เข้าใกล้เขาไม่ได้เลยแม่นาผีเขาจะคอยร้องบอกลูกเขาให้ให้ให้หนีนะคะป้านี่คือป้าตั้งกล้องเอาไว้ข้างประตูป้าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะป้าก็เลยเอากล้องพิงไว้ข้างข้างประตู ทางเข้าบ้านเขาอะแล้วก็เดินหนีไปไงก็ก็เลยกล้าขึ้นมากิน เนี่ย เจ้าตัวเล็กอะขี้กลัวมากเพราะว่าแม่เขาจะคอยบอกไงเพราะว่าตอนนั้นป้าไปจับเอ่อเจ้าส้มขาวลูกชายเขาที่รุ่นรุ่นเดียวกันเนี่ย จับไปให้คนเลี้ยงอ่ะจับ เขากำลัง เขาอยู่บนกำแพงไงเจ้าส้มขาวเขาซ่านะป้าก็เลยจับได้แล้วก็อุ้มไปต่อหน้าต่อตาแม่เขาเลยป้าก็รู้สึกไม่ดีแหละแต่ก็บอกน้าพีว่าเดี๋ยวป้าจะไปหาคนเลี้ยงให้ดีๆเขาก็ไปเลี้ยงให้ดีๆนะคนที่เอาไปเขาก็ขายไก่ที่ป้าไปซื้อซื้อไก่เข้ามาขายทุกวันแหละป้าก็ถามข่าวเขาทุกวันเลยเขาก็เอารูปมาให้ดูว่าเขาอยู่อยู่สุขสบายกินดีสุขสบายน่ารักมากเลย ขี้บ่นด้วยเจ้าส้มขาวอ่ะ สบายแล้วมีคนเลี้ยงแต่สองตัวนี้ แม่นาผีเขานั่นเลยอ่ะเขาเคร่งมากเห็นป้าเดินมาใกล้นี่รีบไล่ลูกหนีเลยร้องสั่งลูกให้เงียบกริบ ไม่ให้ใกล้ป้าเลยกลัวมาก เนี่ย เอ่อ ใกล้สิ้นเดือนนี้จะจับทำหมันแล้วนะแม่นาผีเนี่ย เพราะว่าลูกเขาโตแล้วเนาะ นี่สิ้นเดือนนี้นะจะเป็นคิวแม่นาผีแล้วอีกตัวหนึ่งเจ้าดำเล็กอ่ะเห็นบ้านที่ข้างๆอะเนาะแกเล่าให้ฟังว่ามันเริ่มติดสัตว์แล้วนะแล้วป้าไม่เคยเจอเขาเลยไงเจ้าดำเล็กอ่ะเพราะมากลางคืนกลางวันเนี่ยไม่เห็นเขาเลยเขาไม่ออกมาให้เห็นเลยทั้งคู่ดำเล็กทั้งดำแม่ลูกหายอ่ะ ไม่เจอเลยเจอหน้าผีกับเจ้าเจ้าส้มก็เจอมั่งแล้วก็เจ้าน้ำตาลนี่ที่เห็นประจำประจำเนาะ นั่นแหละป้าป้าว่าป้า คงจะจับเขาไม่ได้แล้วเจ้าดำเล็กอ่ะแต่หน้าผีนี่เขาก็ยังอยู่เฝ้าลูกเขาอยู่ไงเขาเรียกตอนไหนเขาก็ออกมาถ้าเอากรงดักจริงๆเขาคงดักได้หน้าผีอ่ะ เนี่ย สงสารเจ้าน้ำตาลมากเวลามาให้ข้าวทีไรเขาก็จะมาเฝ้าถูแข้งถูขามาคอยพนอพนพเนาพนอแบบว่าอยากไปด้วยอะไรเงี้ยอยากอยากให้เกาตาม ตามเวลาป้าจะขึ้นมอเตอร์ไซค์กลับขับรถกลับมานะเขาจะวิ่งตามแล้วก็มองป้าเห็นแล้วสงสาร มีใครอยากได้บอกป้านะเดี๋ยวป้าอุ้มไปให้เลี้ยงเขาคิดน่ารักขี้อ้อนมากเขาเป็นเด็กดีนะเจ้าน้ำตาลเนี่ยเขาให้ใครใครอุ้มได้หมดเลยเนี่ยน้ำตาลเนี่ยน่าสงสารมากเลยเขาติดคนเขาให้คนอุ้ม แมวน่าสงสารมากเลยเจ้าส้มไม่ไม่เอาใคร
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆปั้นป้ารัตและป้ารัตทาสแมวด้วยนะคะ